พังเพราะไอ้เนี่ยที่กำลังไล่ด่าคนอีสานอยู่เนี่ยพระอาจารย์
<laughs>
มันยังไงครับคนอีสานผิดตรงไหนครับพระอาจารย์
แม้แต่คนอีสานพูดดีอยู่คนหนึ่งนะ
ครับ
หม่ำจกมก
ครับ
มันอยากมีความสุขในการด่า <laughs> ปล่อยมันเถอะ
ครับ
แต่ว่าหลายคนไม่ยอมอามาเกรงว่าไอ้น้องคนที่พูดเนี่ยถ้าไม่รีบออกมาขอโทษไวๆนะระวังเดินไปไหนเนี่ยกลัวเพื่อนจะเขกหัวเอาจะเตะเอา
มันจะไม่เขตธรรมดาสิพระอาจารย์ผมว่า
มันจะ กระทืบเอา
ใช่ครับจะโดนกระทืบเอาน่ะสิครับเพราะตอนนี้ก็ตามหาตัวกันจ้าละวันเลย
นั่นเนี่ย แล้วเนี่ยดูไหม
ครับ
เดือดร้อนไปถึงใครด้วย
ครับผม
พ่อกับแม่ซึ่งก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยไอ้ลูกคนนี้หาเรื่องมาให้พ่อให้แม่เดือดร้อนเหี้ยปากของมันแท้ๆเลย
แย่ ครับ
ไม่ได้เรื่อง
ตอนนี้นะฮะเห็นมีข่าววงในมาว่าในขณะที่ไล่ด่าคนภาคอีสานเนี่ยมือยัง กินส้มตำ ปากยังกินส้มตำอยู่เลยพระอาจารย์ส้มตำนั่นก็ใส่ปลาร้าซึ่งก็มาจากอีสานทำไมมันไม่ทำเลย
ของ ไอ้เขาเรียกเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง
ครับผม โอ้โหถือว่านะครับใครที่ทำอยู่ก็หยุดซะ
หยุดแล้วก็
เราคือคนไทยด้วยกันใช่ไหมพระอาจารย์
ลายต่อไปนะ
ครับ
การเหยียบย่ำดูถูกดูหมิ่นสู้สรรเสริญยกย่องชื่นชมไม่ได้ยกย่องสรรเสริญชื่นชมมีแต่เสน่ห์แต่ถ้าตำหนิตีเตียนย้ำหมิ่นเป็นเสนียดให้เขาเกลียดทำไม
โหคม
เพราะฉะนั้นเลือกดูทำดีๆหน่อยได้ไหมทำเรื่องดีๆให้แลดูดีไอ้นี่พูดไม่ดีดูไม่ดีแล้วเขาก็จะดูคุณเนี่ยเป็นศัตรูกับคนอีสานแล้วคุณจะอยู่ในโลกนี้ยังไง